แล้วผมเสียใจมาก
มื้ออื่นเราจั่งมาก็ได้ อืม ถือว่าบกพร่องแล้วนี่บ่หรือจั่งใด
บกพร่องหน้าที่ครับ เสียใจ บอกเลย สถานีตำรวจเมืองกาฬสินธุ์ว่าเป็น
โอ้ย
หน้าที่
เดี๋ยวนี้มันเป็นงานเลี้ยงเขาแต่ว่า
บอดีๆเด้อครับ
ปัจจุบันนี่เขาก็อยู่ตลอดแต่ว่าพวกตำรวจคนอื่นนี่เขาไปตะวันแดงมันเป็นงานเลี้ยง
อยู่ตลอดคือว่าเห็น ครับก็ต้องผมก็ต้องเห็นตีผมมาสิเป็นชั่วโมงแล้วผมว่าท่านเห็น
เขาไปเฮ็ด เจ้าก็มาบีบข่อยจังซี่ข่อยก็รักษาหน้าที่ของข่อยข่อยพยายามโทรหาแล้ว คือเขาบอกว่าปฏิเสธว่าไม่ใช่หน้าที่ของเขา มันก็บ่แม่นหน้าที่ของข่อย เจ้าเฮ็ดเป็นบ่
พอไปถึงสภ.ครับ ก็เห็น ตำรวจผู้ชายคนที่อยู่ในคลิปแกก็ ตอนแรกแกเป็นอาการแบบครึ่งท่อนแกไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรนะแกเป็นเมาเมากว่านี้หน้าแดงกว่าตอนในคลิปตอนที่ผมยังไม่ถ่ายหน้าแกแดงมากเลยแกเซ แกเดินเซแกบอกว่ามาทำอะไรผมก็บอกว่ามาแจ้งความครับ มีคนมาบุกรุกขู่ทำร้ายร่างกาย แกก็โทรหาให้ผมทั้งวิทยุไปอะไรไปก็ไม่มีใครรับสาย ครับแล้วก็ผมก็เลยโวยวายว่าเอ้าทำไมปกติต้องตำรวจต้องมีหน้าที่สแตนบายในการรับแจ้งความนะครับตลอด24ชั่วโมงผมก็ว่าอย่างนี้เขาก็บอกว่าโอ๊ยมันเป็นยามมื้อคืนเจ้าคือมายามมื้อคืนอะไรเงี้ยแกก็แบบเหมือนจะโมโหผมอ่ะ